แต่ตอนนี้ต้องขอบพระคุณ TikTok มากที่ให้โอกาสชาลีได้กลับมาเล่นอีกทีนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เจเปิ้ลคะ
พี่น้อง
แอบแทรกสินค้าให้ลูกค้าวันก่อนนิดนึงพอดี
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะฝาก
เฮ้ย
ขอแม่ไปฉี่ก่อน
อันนี้อะไรคะ
อะไรเอ่ย
อันนี้
ขั้นเวลานะคะ
ยกซองทุกคน
พักชมโฆษณา
ใช่พักชมโฆษณาขั้นเวลานะคะ
ชมสิ่งที่น่าสนใจ
เป็นเสื้อในของเวียนนานะคะ เวียนนาเป็นแบรนด์ที่มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ป้ายก็ราคาเท่าไหร่นะคะป้าแตงดูป้ายราคา
ป้ายนี้ราคา หนึ่งพันเก้าสิบบาทค่ะ
ใช่
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ตัวนี้ลดเหลือแค่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
ถูกมากไม่มีโครง
สำหรับสาวอกใหญ่นะคะ
แต่ว่ากระชับ
ก็สำหรับแตงเนี่ยแหละ
สาวอกใหญ่
ใช่เวลาใส่ก็
แถวนี้มีใคร
เวลาใส่ก็จะ
สำหรับแตงเลย
ใส่ไปเลย
อ่ะมี flash sale อีกสองนาทีหมดแล้วเพื่อนรีบ
อ่ะ ทุกคนรีบค่ะ
flash sale สองนาทีนะคะ
ใครอกใหญ่หันไป
ป้าแตง
คุณเจอแล้ว
เจ๊
เจ๊
เปิ้ล
เบาๆอยู่เขารู้หมด
อ๋อย
อันลองมาใส่ไหมจ๊ะ
มองโลกไปใครอกใหญ่แถวนี้
อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งที่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวๆลองใส่
ที่ป้าติ๊งใส่นะคะ ตัวนี้น่ารักมากที่ป้าติ๊งใส่นะคะ จะเป็น
เอ้ยน่ารัก
ขอบขอบน้ำตาลข้างล่างนะคะ ตัวเนี้ย
เออมันน่ารักมาก
แปด
ขอบ
เอ่อแปดร้อยเก้าสิบเหลือแค่สองร้อยห้าสิบเก้านะคะ flash sale จะหมดอีกสองนาทีนะคะ
เหลือเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยห้าสิบเก้าตัวของป้าติ๊งนะคะ ตัวของป้าแตงเหลือสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
สาวอกใหญ่ตัวนี้มันจะหนาป้าแตงตัวนี้มันจะหนา
อ๋อใช่ค่ะก็ก็คือเขาจะช่วยกระชับ
พยุงได้ดี
น่ารักคือผ้ามันดีมันมาก
เต้า ไหม
ของเวียนนานะคะปักตะกร้าให้แล้วนะคะ
ค่ะ
ใส่ออกกำลังกายได้เลยนะ
ใช่
คนมีหน้าอกเขาจะทราบกันดีว่ามันหนักแล้วมันก็ปวดหลังอะไรอย่างนี้ อันเนี้ยตัวสายที่เขาผลิตมาใหญ่ๆอ่ะก็จะช่วยพยุงนะทุกคน
เดี๋ยว
มันมีสีเทากับสีน้ำตาลนะคะ
ราคาถูกมากเลยนะคะ ราคาป้าย ราคาป้ายหนึ่งพันเก้าสิบบาทเลยนะทุกคนค่ะ
ใช่ของเวียนนาเขาเป็นแบรนด์ที่แบบดีอยู่คู่ไทยมานานแล้วเนาะ
ดังอยู่แล้วนะคะ
แบรนด์เวียนนานะคะ
เออ มันไม่เจ็บอ่ะ เป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อในมีโครงเพราะว่ามันเจ็บ
ค่ะ อันนี้ไม่มีโครงแต่ว่าเขาออกแบบ pattern มาดีนะคะ ก็คือเนี่ยพยุง
ทรงสวย
นะคะ
ใส่ได้ทุกทรงนะเมื่อกี้ลอง
ตัวที่พี่แอนนี่ใส่นะคะ ตัวที่พี่แอนนี่ใส่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า ตัวที่ป้าแตงใส่นะคะ
มีขอบ
หนึ่งพัน กว่าบาทลดเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
flash sale เหลือแค่ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ถึงหนึ่งนาทีรีบกดตะกร้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่แล้วสวยนะทุกคน
ไหนอ่ะสวยมาก
เวียนนา
อ่ะ
เอาไหม
ลอง
ประตูน
ปรากฏว่า
ชอบอ่ะ
เหมือน free size นะคือใส่ได้หมดเลยเมื่อกี้ลองใส่ก็ใส่ได้
คือแบบใครอกใหญ่แบบตูนนะคะ
แบบแตง
แบบตูนนะคะใส่สาวแซ่บ
อ่ะลองดู
สวยอ่ะ
ให้ให้ช่วยติดไหม
เครื่องสำอางก็ยังกดได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ขอโฆษณาคั่นเวลาเฉยๆค่ะ
ใครค่ะทุกคนค่ะ
ใครที่มีปัญหาอกใหญ่แบบตูนก็ ซื้อซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะ เหมือนตังและหนักใจมากเลยอ่ะ เวลาเดินแล้วปวดหลังไปหมด
ไปหมดเลย
เวลาวิ่งอย่างเงี้ย เวลาวิ่งอ่ะ
วันนี้จะช่วยเก็บ
มันจำเป็น
จะได้ไม่ปวดหลัง
เนี่ยค่ะ ก็
เออ
หันหลังโชว์หน่อยหันหลังโชว์
ใครที่มีปัญหาอกใหญ่แบบตูนก็
หนักอกหนักใจ
สามแถว
เออ
แถว
ปรับได้ด้วยนะคะ
ปรับได้สามระดับ
ทุกคนค่ะคุ้มมากนะ
ถึงไม่อกใหญ่ก็ใส่น่ารัก
ข้างหลังมีสามระดับนะคะ
เนี่ย
ปรับได้ปรับตะขอได้ด้านหลัง
แล้วพอเราโตมาทุกคนบอกว่าเวลาใส่บาให้ใส่แบบนี้ก่อน แล้วก็งงหลังไปติด แต่ไม่เคยทำได้เลยอะมีใครทำได้บ้างอะคะ บอกป้าแตงหน่อย
ราคาเด้งแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวราคาดีๆจะกลับมา
เอารีบค่ะ
โฆษณาไปก่อน
เออเอ้ยใส่สบายนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ออกกำลังกายได้นะ เพราะว่าตัวสายบราเขาใหญ่นะคะ ก็คือเขาทำมาแบบกระชับ
เราทรงด้านหน้าสวยสมมติว่าอยากใส่แบบแฟชั่นใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตขาวอะไรอย่างงี้
เสื้อเปิด อืม
หรือว่าถ้าใครแซ่บๆหน่อยใส่ใส่เป็นสูทอะ
ค่ะ
ใส่เป็นสูทแล้วก็โชว์ตรงนี้เรียว
อันไหน เนี่ยแล้วเขาเขาออกแบบมาแบบ คือถ้าใส่แล้วก้มอ่ะ
เออเออจริง
ก็คือเก็บ เก็บหมด
เอาป้าแตงโชว์ท่าโยคะหน่อยเร็ว
แบบปกติ
โชว์เดี๋ยว เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
อ่ะมามา
ขอท่าโยคะค่ะอู้
อุ้ยป้าแตงฝึกมานานคือเก่งมากจริง
คือก็คือใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ทุกคนค่ะ
ๆนุ่มกระชับเก็บทรงนะคะ ไม่ปวดหลังนะเพราะว่าเก็บทรงอย่างดี
แบรนด์เวียดนาม
ไม่ต้องบอก
แบรนด์เวียดนาม
บอก
นักลองใส่ดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาสิ่งที่ที่นับถือแตงอย่างเดียวโชว์ทีวันนั้นโชว์แบบผมอยู่ไอ้ที่เอาเอามือเนี่ยไปด้านหลัง บอกเลยอันนี้ทำยาก
อันนี้ตอนเด็กอะทำทำได้แต่พอโตไม่ได้ฝึกทำไม่ได้
น่ากลัวมาก
ตอนเด็กก็จริงก็ทำได้แล้วทำแบบแกว่งไปมาเลยนะ
ไม่ง่ายนะ
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ปวดไหม
ขอบอกไม่ปวดขอบอกก่อนว่าใครเป็นคนมาสอนให้ป้าแตงทำรู้ไหม
ป้าติ๊ง
ป้าติ๊งตอนเด็กทำอย่างเงี้ยเลยอะ
คนสอน
พอแก่แล้วทำไมตัวมันแข็ง
โชว์หน้ากล้อง
จริงๆ
ทำหน้าตา
คนสอนดิฉัน
แบบ
ทำหน้าตา
ทำเล่นปุ๊บ
เออดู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 
แต่กลายเป็นป้าแตงก็ตัวอ่อนป้าติ๊งตอนเด็กก็ตัวอ่อนมากแต่ว่าไม่ได้ฝึกไม่ได้ออกกำลังกายอะ
น่ากลัว
ไอ้วันไหนถ่ายหนังถ่ายหนังผีก็ให้ป้าแตงไปเล่น แต่ในก่อนผมกับไอ้ตูนนะไม่รู้ตูนหรือใครว่าที่ว่าแข่งกันทำอยู่ไอ้อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้
คือบ้านเราเป็นทุกคนนะครับที่ที่ทำอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อทำไม่ได้
นี่ก็ได้
ทำได้ทำได้เนี่ย
อันนี้ก็ได้มันยังไงอ่ะ
คือนิ้วถึง
เอานี่ไง
ตี
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
คือนิ้วเนี่ยดูเด็กถึงกันแบบเนี้ย
โอ้ยตอนเด็กมันเป็นนางรำนะทุกคนดูนิ้วชี้กับนิ้วกลางจะเบี้ยวเห็นปะ
แต่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเดี๋ยวนี้
ทำได้อะ
ตายแล้ว
จริง
เนี่ยนะคะ
ดิฉันไม่ใช่ลูกที่แท้จริงแน่ๆเลย
เฮ้ยนี่
จริงๆว่าจริงอ่ะตัวอ่อนมากแต่ว่าดูดิ
ไม่ได้
ฝึกฝน
ไม่ได้ไม่ใช่นะ
อันนี้
ไม่มีใครยอมใครเลย
แกต้องหาให้เจอว่าชีวิตแกมีทำอะไรได้บ้าง
ลูกบ้านนี้ไม่มีใครยอมใคร
วันนี้ก็ตัวอ่อนสุดแต่ว่าติ๊งก็ไม่ได้ฝึกฝนเพราะแก่แล้วเพราะแก่แล้วหลังมันคนแข็งหมดเลยอ่ะ
อันนี้ก็ทำได้ทุกคนอยู่แล้ว
อันนี้
อันไหนอ๋อมันง่ายใครก็ทำได้ว่า
ฮะ
มีอันยากกว่านี้ป่ะ
ฮะ
ไม่ดูดูความเลื้อยของมือ
ทำไมอ่ะ
ห่อลิ้น
ดูมือดูมือมันเลื้อยอย่างนี้
ห่อลิ้นอะใครห่อลิ้นได้มาโชว์ จะโดนแบนไหม
เอาโด
อันนี้คือลิ้นทองหยิบ advance กว่าห่อลิ้น
ดูเถื่อนมากเลยครอบครัวเรา
เอออะไรอยู่เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วภูมิใจด้วยไง
อุตส่าห์จะสร้างภาพลักษณ์สวยๆซะหน่อย
ไม่มีใครห้ามใครเลยทุกคนภูมิใจมากเลย
เฮ้ยอยากคืออยากเป็นคนสวยอ่ะ
เป็นแบบความสามารถ
เดี๋ยวคนก็นึกว่า
ที่ไม่ต้องมีก็ได้อะ
เดี๋ยวคนก็นึกว่าคณะตลกหรอก
เออ
ไปไปทำให้คนอื่นเขาก็ทำไม่ได้เนอะแต่บ้านเราทำไมทำได้
ที่บ้านเราตอนเด็กก็ฝึกอะไรแบบนี้แหละหนังสือไม่อ่านหรอก
ใช่ค่ะจะแข่งกันแบบดัดตัวอ่อนป้าแตงอ่ะดัดไปข้างหลัง
มีใครกำลังห่อลิ้นอยู่บ้างไหม ตอนนี้ทุกคนก่อนนอนก็คือแบบ
พี่ซันพี่ซันลืมเพิ่มไฟกล้อง
ไม่ได้ฝึกเลยทำไม่ได้ แต่ก่อนทำอย่างเงี้ยเลยนะว่าพอ
อ่า อย่าลืมใครที่มีปัญหาหน้าอกใหญ่แบบตูนนะ
แบบแตง
อย่าลืมซื้อไปใช้ เนี่ยใครหน้าอกใหญ่แบบตูนอย่างเงี้ยค่ะ
ทรงก็ได้ไม่ปวดหลัง
แบบว่ามีปัญหาแบบว่าหนักอกหนักใจหน้าอกใหญ่อย่างเงี้ย เดินแล้วมันแบบปวดหลัง
เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแบบตูนเลยค่ะเนี่ยใส่เลยค่ะ
มันต้องมีตัวช่วย
เนี่ย
คนมีหน้าอกเขาก็จะปวดหลัง
ก็คือเป็นปัญหามากตอนนอนเนี่ยนะนอนหงายอะเจ็บมากเลย
และตัวตะขอปรับได้ถึงสี่ระดับนะคะ เวียนนานะ เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วค่ะทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ราคาเต็มตั้งหนึ่งพันเก้าสิบบาทนะ
ผ้าเขาจะเป็นแบบระบายด้วยนะพี่เห็น
คะ เออ ก็คือผ้าแบบผสมเป็นแดกนะคะ
เนื้อดีมาก
มีลูก
โอ้แล้วนี่
เนื้อดีมาก
เป็นไงคะ
คือดึงฟองน้ำออกมาได้
อ๋อเขามีฟองน้ำแต่ไม่มีโครงนะคะ แต่รับรองว่า support ดีมากๆค่ะ
ใช่
ไหนบอกบอกราคาอีกรอบเร็ว
flash sale มาเนี่ยเดี๋ยวนะราคา
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาหน้าป้ายมันตัวละพันเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ ดูป้ายราคาคือหนึ่งพันเก้าสิบบาท แต่ตอนนี้เท่าไหร่คะเจเปิ้ลบาร์อันนี้ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
พอดีว่า flash sale มันหมด
เอาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
เอา
ก็เลยเหลือห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อแต่ก็ยัง
แต่ตอน
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
ใครได้ไปตอน flash sale นี่คุ้มมาก
เนี่ย ใส่แล้วก็สวย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว
อ๋ออีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ
ขายขายเอ่อ
อ่ะขายอันนี้ต่อ
สลับได้
ได้ค่ะ
อันเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ
ไม่เลย
อยากขายอันนี้ที่สุดแล้ว
สวยมากถูกเยอะเลย
ใช่มันมันถูกเท่ากัน
เดี๋ยวนี้ เอาจริงนะว่า
ไอ้แปะแปะอยู่ไหนอ่ะ
มากเหลือตัวแบบกว่าบาทอะไรเงี้ย
แต่งหน้าลุคลุคนี้ แล้วจริงๆ ถ้าเติมกะน่าจะสวย
พี่จูน palette ขายไปประมาณสองพันอันค่ะ
อุ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลย พี่มดตอนนี้ตอนนี้ก็มี แต่ว่า
อืมขอบคุณชมพู
ทุกคนมากๆเลย
เออวันวันนี้วันนี้ได้ได้แบบว่าตอนขับรถคุยกับกามินใช่ไหมกามินบอกว่า ถามว่าประเทศไทยเราเราเนี่ย คนเนี่ยไปหาหมอฟันกันบ่อยไหมเขาบอกว่าที่ประเทศเขาคือจริงๆเนี่ยมันมีหลักการไปหากันไม่ว่าจะปวดหูปูหรือปวดจริงๆปีนึงเนี่ยคนเราต้องพบอย่างน้อย
แต่ ไปทุกครึ่งปี
สองครั้งนะ ใช่
หมอบอกครึ่งปีจ้ะ
แต่ว่าผมบอกว่าคือมีคนไทยหลายคนไม่ได้ไปเยอะมากนะที่แบบไม่ไม่เข้าไม่เข้าหาหมอฟันเลยเพราะว่า
กลัว
กลัวด้วย
มันก็
ก็ไม่ไปมันกลัว
ไหนป้าตูนมาทำ smoky ไหม
เอามา
ไม่ชอบเลยกลัว
บอกให้เลยว่าคือผมเวลาไปขูดหินปูนนี่คือเก่งเท้าเก่งแบบ
ทำไม่
กลัวมาก
เก่งเลยอะ
แต่แต่ว่าถ้า
เกาหลีไปบ่อยไหมคะ
ไปบ่อยก็บอกไปไปฝรั่งก็ไปกันบ่อยนะ
เขาปลูกฝังให้แบบรักฟันไง
อืม
เพราะว่าไปทุกหกเดือนเราก็จะไม่เสียอะไรแพงๆนะคะ ยิ่งหวดยิ่งแพงนะคะ
อันเนี้ยคือลุคแบบวันวันสบายเบาๆอะค่ะ
ตัวเหมือนตัวหนังสือการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะ
ใครก็
เหมือนเดทเลยจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ ที่มันแบบสบายสบายๆอันเนี้ยเป็นลุคแบบสบายสบายๆเบา
ทุกคน เบาๆ ชิวๆไปคาเฟ่
ๆ ไปไหนดี
เบาๆของตูน
เบาๆแบบว่า พาลูกไปโรงเรียน
ตูนตูนแม่อาเธอร์ค่ะนี่เบา
ไปไปซื้อกับ
ป้าตูนดูเถื่อนมากอะตอนนี้
ยิ่งดึกยิ่งคึก
ลุคไปซื้อกับข้าว
ไปคาเฟ่
คือเราแนะนำแบบลุคเนี้ยได้
ก็คือเป็นแบบมินิมอลอะแต่งแบบ
เออแบบ
น้อยๆอ่ะ
เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ลุคมินิมอล
ไอ้อย่าขำดิ
ๆเชื่อตูนตูนเป็นสไตลิสต์จบ fashion design มา
อันเนี้ย
อันเนี้ยไว้เออทำหน้าตาให้น่าเชื่อถือ
คือยังไงคะสี่คนนี้
แบบเนี้ยคือลุค
ไม่ยอมเลิก
มินิมอลค่ะ อยากให้แม่บ้านไปแต่งตามกันได้เลยค่ะ
น้อยแต่มาก
เชื่อตูนนะคะ
น้อยแต่มาก
เรียบแต่โก้
พี่ตูนออกเอ้ยออกไปสามสิบอันเมื่อกี้ขาย palette อะ
ค่ะ
ไม่ซื้อป้าตูนเลยนะ
ก็นี่ไงทุกคนก็อยากแต่งหน้าแบบ
อ๋อ
เบา
แบบตูน
เบาๆ
ไม่ต้องบอกว่าไม่ไม่แพงด้วย
มินิมอล
ธรรมชาติ
แนวธรรมชาติค่ะ
อ่ะอ่ะราคาอีกรอบค่ะตอนนี้
เอาไปทั้ง
ราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
อืม
อันเนี้ยลุค
ส่งฟรีนะ
แนวธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
แนวธรรมชาติ
แนวไร่ข้าวโพด
คือแบบ ก็ก็ดูธรรมชาติ
เนี่ยถ้ายืนเป็นหุ่นไลกาได้แหละอันไหนลองยืน
ใช่ไหม
อันไหนลองยืนเป็นหุ่นไลกา
แนวไปรับลูก
เนี่ยได้เลยอะธรรมชาติเวอร์
สวยนะ
สวยนะ สวย
เราเป็นพี่น้องเราต้องให้กำลังใจ
อยากจะบอก
เป็นไงคะ
คือวันประชุมผู้ปกครอง เราอย่าไปยอม
ค่ะ
มันต้องไปอย่างคือไปอย่างเงี้ยลุคธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อันเนี้ยขอแนะนำ
ไปแบบน้อยแต่มาก
เอาแม่แม่ท่านไหนยังไม่มีต้องซื้อ
เออ
มีไว้เลยทั้งสองตลับ
ต้องซื้อละ
อันนี้ของมันต้องมีแล้ว
เผื่อไว้ในทุกโอกาส
และราคาเนี้ย เฉพาะในไลฟ์นี้
เฉพาะในไลฟ์
แล้วก็แบบ
คุณแม่ทุกคนกำลังกดตะกร้าอยู่
หาลุควันเบาๆสบาย ไปรับลูกที่โรงเรียน
ประชุมผู้ปกครอง
ลูกต้องภูมิใจอ่ะ
อืม
คือลุคแต่ก่อนอ่ะ ลุคตีโป่งอ่ะ คือแบบใครก็ทำ
เออ
เราอย่าไปยอม
ค่ะ
มันต้องเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแนวสู้คน
สู้ชีวิต
รับรองว่าเพื่อนลูกจะไม่รังแก
สู้ชีวิตแบบเบา
ค่ะ
เนี่ย ลูกสองอะคิดดูถ้าแบบไปรับลูกโรงเรียนอะ
ค่ะ
ลูกเพื่อนต้องแบบภูมิใจอืม
ยอด
อืม
คนกดกันอย่างนี้เลยปุ๊บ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 กดซื้อเลยตูนทำหน้าให้น่าเชื่อถือ
ๆ ต้องดูน่าเชื่อถือนิดนึง
อืมโชว์โชว์
เราขายแบรนด์ซีเว่นนะ
เออ
ขอบคุณซีเวน่านะคะที่
ขอบพระคุณมากนะคะ
ที่ตูนมาแต่งลุคธรรมชาติให้ทุกคนดูค่ะ
ค่ะคุณแม่ตูนดีใจมากเลยค่ะ
แม่ตูนก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณทุกโอกาสแม่ตูนมีความสุขมากค่ะ
เห็นไหมของป้าแตงนี่ก็ไม่แพนด้านะคะขนตางอนนานไม่แพนด้า
เข้าถึง signature ของชาวร็อกเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปคอนเสิร์ตก็เหมาะเนาะเออน่ารักนะ
ใช่ใช่
เออหรือว่าไปเที่ยวกลางคืน
เผื่อว่าไปดูคอนเสิร์ต
พูดแล้วก็อยากสแตมป์
ที่แตมที่แตมอยู่ไหน
กลางคืนปาร์ตี้ไปปาร์ตี้
เขาแต้มแล้วเขาแบบ
ดาว
กันน้ำกันฝนกันเหงื่อทุกคน
มันทำง่ายกว่ามานั่งวาดเองนะ
เดี๋ยวจะกรีดตาโชว์ทุกคน
ค่ะ
ป้าตูนจะแต่งหน้าธรรมชาติ ยังไม่พอ
ยิ่งคึก
ปัดไปก่อน
อาเธอร์นั่งร้องไห้อยู่
อันเธอก็คือเป็นหลบ
แล้วมีคนบอกว่าอะไร
ไม่ใช่แม่ผม
ลุกเบาได้เบา
เบาได้เบานะแม่
เบาได้เบา
นี่คือแม่ของอาเธอร์กับเอิร์ธานะคะ ชื่อตูนตูน
มีคนบอกว่า
ดีนะลูกนอนไปแล้วน่ะ
มีคนบอกดูธรรมชาติมาก
สวยมาก
ฝากด้วยนะคะ สีพลังเซเลอร์มูน
ค่ะ
ขายแล้วขายแล้ว
มีมี
นี่มันแต่งตามธีมหนังปะแอนนาเบลอะใช่เลยอะ
อุ้ยยังไม่ได้ smoky eye ให้ผู้ชมเลยทำยังไงทำไม่เดี๋ยวนะ
นี่ไม่ใช่อันนี้อันเล็ก
เป็นนาดำอยู่แล้วอะ
จากสาวหวานอยากเป็นสาวเปรี้ยวแล้วนะตอนนี้ อืมเข้มพอยัง
เฮ้ยอยากได้ต้องอะไรกรีตาอ๋อนั่นอ๋อนั่นนี่นี่นี่นักยังอยู่
เอาชาลี
นึกว่าไป ยังอยู่ยังอยู่ เนี่ยเพลงเนี้ยเข้ามากเลย เปิดเพลงแบบ
เปิดแล้วสวยขึ้น สวยขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
เปิดเพลงได้แบบเหมาะกับตูนมากเลยอะ
ตอนนี้เบสเปิดให้ประตูเหรอเนี่ย
มีหลายคนถามว่าแน็กเอ้ยแน็กเกรงใจพี่อยู่ไหนสุดไม่มีครับผม
แรงไง
ไม่มีครับ
แน็กกลัวใครที่สุดกลัวเจ๊ปู
อยากคิดอีก
กลัวบ้างไม่กลัวบ้างหรือเปล่า
ไอเบสยังอยู่นะครับผม
ค่ะ เราอยู่กับเบสแล้วก็ซันๆนะคะ ใครที่ยังไม่นอน ก็มาดูพวกเรา
คุณไม่ลาพี่สันมาสัมภาษณ์
ซันลูกชายคนที่เจ็ดเลยนะ
ตัวท็อป
มีคนเรียกร้องค่ะ
เดี๋ยวไว้เก็บเป็นตัวท็อปเป็นตัว
อ๋อ เก็บเป็นแบบร้านลับ
พี่แซมร้องไห้พี่แซมนี่เวลาพามาออกไลฟ์ออกจากไลฟ์แบบร้องไห้แม่เข้าแล้ว
แต่น้องแซมเท่มากเลยนะคะ ทุกคนว่าไหม
คนละแวบแวบก็ได้
แต่มาอยู่ไหนวะอ๋อหนึ่งสองสาม
ทำไมเพลงเศร้าจัง
เบสมันง่วงไงมันบอกเมื่อไหร่จะปิดไลฟ์
เบสตอนนี้มันเพลงไล่คนกลับบ้านใช่ไหม
เออ เพลงแบบตอนที่แบบผับปิดอะไรอย่างงี้ป่ะ
พี่แซมแล้วคือคอมพิวเตอร์
แม่เรียก
ไปไปไปอันนี้ไปนอนพาลูกนอนได้ไป
น้องน้องชายเรียกน้องขอไปดูแป๊บนึงไปดูน้องชาย
เออแม่แม่แม่เราอะง่วงให้แม่ไปนอนได้แล้ว
แม่จี๊ดแม่จี๊ด
คุณแม่วราพร
ค่ะ
คือไอ้เบสไอ้คอมเรามันเป็นไรวะที่อยู่ดีอยู่ดีเพลงเหมือนเสียงโทรศัพท์เข้า
อ๋อมันเป็นเพลงอันไหนเสียงโทรศัพท์เข้าใช่ไหม
คือนั่งนั่งคุยอยู่เสียงโทรศัพท์เข้าเล่าเรื่องผีตกใจหมดเลย
อันนั้นคือมันจะมีมีส่งของขวัญนะจะดังแล้วก็จะมีช่วงเน็ตหลุดเสียงโทรศัพท์จะเข้าถ้าเราไม่กดยกเลิกอยู่เชื่อมมันแล้วนี่มันก็จะหลุด
เออเพราะว่าอยู่ดีแบบนั่งไลฟ์อยู่เหมือนเสียงโทรศัพท์มันเข้าเขาตกใจกัน แต่ว่าเมื่อวานคือก็มีสิทธิ์เป็นเพราะไม่ได้ขยับเยอะหรอกมันเลยให้หยุดไลฟ์ไป เพราะมันตัดหยุดไลฟ์เองแบบตึบเลยเมื่อวาน
เออแต่บัตรดำอะใช้ดีมากเลยนะทุกคน
ประเด็นเนี่ยนึกว่าป้าแตงเนี่ยกลับนครสวรรค์ไปแล้ว
กลับไปแล้วเมื่อวานค่ะ
จริงไหมเนี่ย
เมื่อวานดิฉันต้องกลับไปกับลุงเจไปนั่งเคลียร์งานอย่างนี้เลยปุ๊บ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 แล้ววันนี้ดิฉัน ก็มาที่นี่มาทำอาชีพที่เรารัก
ป้าแตงกลับไปแล้วจริงปะเนี่ย
เจ๊งเมื่อวานกลับไปเคลียร์บัญชีปั๊บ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 เคลียร์บิลน้ำมันปุ๊บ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 ดูเงินเดือนพนักงานจ่าย